มีคนแปลกๆเยอะนี่เอานี่ มาจากไหน เพิ่งมาครั้งแรก มาจากไหนอ่ะ โอ้ไกลจัง โน่นเนี่ย ท่าเสาแน่ ใกล้ๆนี้เอง นครชัยศรี เฮ้ยท่าเสาไม่ใช่มหาชัยเหรอ กระทุ่มแบน ท่าเสากระทุ่มแบน วัดท่าเสา เสาธงยังอยู่ไหมเสาธงยังอยู่นะ เสาธงใหญ่ แล้ว เฒ่าแก่ปีชา แก่ตี วัดท่าเสา หลวงพ่อทอง ทองอยู่ใช่ไหม เผาหรือยัง ฮะ เผาไปหรือยังหลวงพ่อทอง วัดท่าเสา เผาเลยนะ เอ๊แล้วก็คอยฟังข่าวอยู่ใช่ไหม เคยเอายาส้มไปถวายท่านตอน ไปเจอท่าน อายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้น เมื่อปีที่ ปีสองปีแล้วแหละ เอายาส้มหลวงปู่ฟั่นโอ้หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ฟั่นยากรรมฐานนั่นว่ะ ดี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 นะยังคุยแข็งแรงนะ จากนั้นก็ไม่ได้ไปเจอท่านอีก ได้ยินข่าวว่าท่านละสังขาร ก็ ใกล้ๆก็ไม่ได้ไปนะ อยู่ใกล้เหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้ไปได้แต่ปลง ปลงธรรมสังเวช ปลงธรรมสังเวช นี่ว่าสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายตายอยู่บัดนี้ก็มีมรินสุจะมริสเรตายแล้วก็มียังจะตายอีกก็มี ตะเทวหังมริสามิ อาตมาก็จะตายเหมือนกัน นัตถิเมเอตสังสโย ข้าพเจ้าไม่เคยสงสัยเลยว่า จะไม่ตาย ปลง สงสัยไหม มีใครสงสัยว่าจะไม่ตายไม่มี สงสัยสงสัยจะไม่ตายมั้งไม่มีหรอก สงสัยตายแน่ไม่ต้องสงสัยหรอกแต่สงสัยหรือไม่สงสัยพุทธเจ้าว่า ไม่มีไม่มีไม่มีเสียเลยสงสัยก็ตายไม่สงสัยก็ตาย เพราะมันของตายอยู่แล้ว เหมือนกับเรา จะได้ดีอย่างเงี้ยไม่ต้องสงสัยถ้าทำดีแล้วของตายได้แน่นอนความดีคุณงามความดี นะไอ้ของไม่ดีก็ไม่ต้องสงสัยว่าจะไม่ได้เหมือนกันถ้าทำแล้วเนี่ยได้แน่นอนเนี่ย นี่นะไป มันมันมันเห็นผลปรากฏอยู่ณปัจจุบันที่เราเห็นนะ เราเห็นคนพิกลพิการเห็นคนไม่สมประกอบเห็นคนทุกข์ยากลำบากเห็นคนเจ็บคนป่วยนะโอ้ย อันนี้มันผลผลกรรมแท้ๆเนี่ยนะ เพราะในตำราท่านบอกว่าถ้าอยู่ถ้าอยากดูว่าผลกรรม <coughs> ดีชั่ว มันส่งผล เมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยดูในปัจจุบัน ดูในปัจจุบันถ้าเราไปดูบางกลุ่มบางคน มีแต่คนแปลกๆมีแต่คนประหลาดเอ้า กรรมมันตกแต่งนี่แต่ละคนพูดแต่ละคน คิดแต่ละคนที่แสดงออก นี่คือผลกรรม ผลกรรมมันแสดงออก มันเราอยู่อย่างเงี้ยนะเจอโน่นเจอนี่ให้แต่เราให้เรานึกถึงว่านั่นแหละคือผลของกรรมที่เขาทำไว้ ถ้าคิดอย่างนี้ก็สบายใจ อยู่ดีๆคนนี่คนบางคนพูดเพราะไม่เป็นนะ นะพูดแต่คำหยาบพูดแต่คำด่าเอ๊ะมันยังไงเนี่ยอ๋อ เขาสั่งสมมาอย่างนี้นะกรรม ของเขาทำมาอย่างนี้สั่งสมมาอย่างนี้เขาก็เลยพูดได้แค่นี้ทำได้แค่นี้ นะ แต่เราอย่าได้เป็นอย่างนั้นนะก็นึกมาหาตัวเราเองว่าเราอย่าได้เป็นอย่างนั้นโอ้ทำไมคนนี้ถึงดีจังนะ อ๋อเขาสั่งสมมาอย่างนี้เนี่ย เขาก็เลยได้อย่างนี้ อันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับปัจจุบันท่านจึงว่าเป็นเครื่อง สื่อหา เหตุในอดีต เนี่ยอยากจะดูอดีตต้องดูปัจจุบัน อยากจะดูอนาคตก็ดูปัจจุบันได้เหมือนกัน แต่เราตั้งมั่นให้ดี ทำดีวันนี้ตกลงมันยังไม่ได้ส่งผลใช่ไหม ส่งผลเพียงแต่ว่าให้เราสบายใจแหละนั่นก็คือผลแล้วแหละ แต่ว่าผลที่อยากได้มากกว่านั้น เหมือนเรา อยากจะมีเช่นนั้นเช่นนี้ทำไมมันไม่มีสักที ทำไมไม่มีสักที ก็ต้องบอกตัวเองว่าใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มาเราคิดดีไว้พูดดีไว้ทำดีไว้เดี๋ยวมันก็มานะไอ้คำว่าดีเนี่ยมันจะดึง ดึงสิ่งที่ดีๆที่เราต้องการมาหาเรานะ ไอ้คำว่าไม่ดีมันก็เหมือนกันดึงสิ่งที่ไม่ดีมาหาเรา เพราะ ความไม่ดีมันอยู่ในนี้มันก็ดึงของไม่ดีมา ฉะนั้นที่เราอยู่ ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่เป็นคณะ แล้วก็ว่าเอ๊ะ สอนก็สอนดีแล้วนะทำไมคนมันไม่ดีเนี่ย ธรรมะก็มีแต่สิ่งดีๆอ่านให้ฟังทุกวันเนี่ยทำไมพระก็ไม่ดีเหมือนอย่างที่ธรรมะอ่านให้ฟังทุกวันเออน่าคิดนะ นะไม่ใช่มาขอคำปรึกษานะไม่ปรึกษาอะไรก็อ่านให้ฟังทุกวันนะมันไม่ฟังนะ อ่านให้ฟังทุกวันเทศให้ฟังทุกวันไม่ฟังนะอย่ามาขอคำกำลังใจหรือปรึกษาอะไรอีก เพราะนั่นคือสนามใหญ่อยู่แล้ว คำว่าสนามใหญ่หมายถึงหมายถึงเวทีใหญ่ที่เขามีแสดงอยู่ตลอด แต่เราไม่ไม่เอาน้อมเข้ามา มันก็ผ่านไปผ่านไปทั้งๆที่ เวทีนั้นสนามนั้นมีแต่สิ่งที่ดีๆที่เรา ควรที่จะตักตวงเอา เหมือนกับหนังสือที่เราเรียนนั่นแหละดีทั้งนั้นแหละ แต่เราไม่เก็บเอาประเด็นความดีมาใช้ เรียนไปเท่ากัน จบไปเท่ากัน รับปริญญาเหมือนกัน แต่ว่าได้ดีไม่เหมือนกันนะเพราะอะไร ไปถามดูดิ จบนักธรรมไหนนักธรรมตีนะโหนักธรรมตีท่านสอนขนาดไหน สอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงพระนิพพาน จบนักธรรมไหนเนี่ยจบนักธรรมโทครับโอ้ นักธรรมทักธรรมโทธรรมศึกษาโทก็สอนตั้งแต่ขั้นพื้นฐานถึงพระนิพพานเหมือนกัน จบธรรมเอกก็เหมือนกันสอนในขั้นพื้นฐานถึงพระนิพพาน แต่ทำไมมันไม่ดีเนี่ยปัญหามาอยู่ตรงนี้ จบนักธรรมตรีโทเอกจบปริญญาธรรมหนึ่งสองสามถึงเก้านั่นเนี่ย ทำไมไม่ดีเหมือนที่เรียนมานั่นเพราะอะไรนี่น่าคิดนะเหมือนกับพวกเราทั้งหลายนะฟังเทศฟังธรรมวัดโน้นวัดนี้หลวงพ่อโน้นหลวงพ่อนี้ไม่มีที่ไหนที่ท่านเทศให้ไปขโมยให้ไปลักขโมยให้ไปปล้นไปจี้ให้ผิดลูกผิดผัวผิดเมียให้ไปด่ากันมีไหม ไม่มีนะมีตั้งแต่ไม่ถือไม้ เปิดไทยปาร์คอยู่สนามหลวงอยู่ พุทธมณฑลนั่นน่ะนั่นมันยุคนไปด่ากันคนไปตีกันเนี่ย แต่ธรรมะในวัดที่ท่านเทศมีแต่สอนให้มีเมตตา มีความปรารถนาดีนะสำรวมระมัดระวังปิยวาจา มีสัจจะ เว้นจากอบายมุขทุกอย่าง ฟังเทศกันไหนกันไหนก็มีตั้งแต่สอนให้ดีทั้งนั้น เปิดวิทยุเปิดโทรทัศน์เปิด เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ดูก็มีแต่สอนได้ดีทั้งนั้น ทำไมไม่เอามาใช้ จะไปหาที่ไหน ทั้งๆที่มีอยู่ทั่วไป อันนี้สำคัญนะ นี่ก็พูดฝากไว้แล้ว พระเณรเถรชีบางทีก็ พอออกพรรษาแล้วมันรู้สึกคึกคักคึกคักเนี่ย เดี๋ยวก็ถือขันดอกไม้เดี๋ยวก็มาลาโน่นลานี่ไปมา ลาสัมพันธ์คือลาศึกกันแหละ เห็นไหมมันล่อยหลอไปเห็นมันมันล่อยหลอไปเนี่ยนะก่อนมันเต็มศาลานะตอนนี้มันล่อยหลอแล้วนะแต่โยมยังยังยังเต็มอยู่หรอกนะแต่พระเนี่ยล่อยหลอแล้วนะนี่เนี่ย ในพรรษาสามสิบโน่นนะนะพอออกพรรษาแล้วมันลอมแรมลอมแรมเลยนะนี่นี่ก็เตรียมท่าจะลากันเป็นแถวอยู่นี่นะเนี่ย ฉะนั้นนะเทศให้ฟัง พูดให้ฟัง ถ้าทำได้ก็เป็นการดีถ้าทำไม่ได้ไม่ไหวก็เอา ไปตาม เขาเรียกอะไรไปตามยถายถาพลังยถาศรัทธา แล้วพูดหนักหน่อยก็ว่ายถากรรม มันมีหลายยถานะ ถ้ายถาบริวหาเนี่ยได้ฉันนะ แต่ยถาบริวหาเนี่ยได้ฉัน เพราะว่าโยมมาถวายก็ยถาเนี่ยได้ฉัน ถ้ายถา ยถากรรมเนี่ยก็แล้วแต่ของใครของมันนะ มันมีหลายยถาแต่ยถาสุขังก็ตามสบาย ยถาศรัทธาก็แล้วแต่จะเชื่ออันไหนก็เชื่อแล้วแต่จะเชื่อ มันมีหลายยถา และเดี๋ยวออกพรรษาแล้วก็ช่วงเทศกาลกฐินก็จะหมดแล้ว ทีนี้ก็ การประพฤติปฏิบัติธรรมให้มันให้มันต่อเนื่อง ให้มันเสมอต้นเสมอปลายอย่าไปคิดว่าวันนี้ทำวันนี้เว้นวันนี้ทำวันนี้เว้น เพราะว่า เราอยู่ตรงนี้ เหมือนกันเราอยู่ที่วัดนี่ ผู้ที่เป็นผู้ที่เป็น องค์แทนพระพุทธเจ้านั้น ธรรมะนั่นแหละคือถูกแล้วแหละธรรมวินัยคือถูกแล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่เป็นรูปรูปของพระพุทธเจ้านี่ที่เรา พุทธาภิเษกหรือสถาปนาต้องเรียกว่าสถาปนานะสถาปนาขึ้นมาเป็นประธานขึ้นมาเป็นประมุขในวัดนี้คือพระประธานนะ พระประธานเนี่ยเป็นประมุของค์แทนพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้าอยู่เนี่ย เช่นว่าพระพุทธเจ้าอยู่กับวัดของเราเนี่ยถ้าเราไม่เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ย มันหมายความว่ายังไงนะอันนี้ให้เป็นข้อคิดนะหมายความว่ายังไงเหมือนกับเราอยู่กับใน อยู่กับใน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 อาณาเขตของพระเจ้าแผ่นดินอย่างเงี้ย วันหนึ่งวันหนึ่ง จะต้องไปเข้าเฝ้าใช่ไหม ต้องเข้าเฝ้าเวลานั้นเวลานี้ต้องเข้าเฝ้า อันนั้นคือกิจวัตรจะเป็นเศรษฐีคฤหบดีเสนามหาอมาตย์ เขาจะมีตารางมีเวลาเข้าเฝ้า ว่าเศรษฐีเข้าเฝ้าเวลาไหนมหาอมาตย์เข้าเฝ้าเวลาไหน เพื่อไป ปรึกษาหารือหรือว่ามีอะไรที่ท่านจะใช้ ก็ต้องไปคอยตามเวลานั้นๆทีนี้ในวัดหนึ่งหนึ่งมีพระประธาน เป็นประธาน ถามว่าวันหนึ่งเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ไม่ค่อยได้สนใจเฝ้าพระพุทธเจ้าก็แสดงว่า มองพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีความหมายไม่มีความสำคัญเลยนี่สำคัญนะ ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ท่านมาฟื้นฟูพระพุทธศาสนานี่ ทรงพระราชนิพนธ์บทธรรมวัดเช้าบทธรรมวัดเย็น เพื่อให้ภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติ นั่นแหละคือการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวันทุกวัน เป็นกิจลักษณะเรียกว่าทำให้เป็นกิจลักษณะจึงมีระเบียบว่าทำวัดเช้าทำวัดเย็นขึ้นมา ก็มีเพิ่งมีมาในรัชกาลที่สี่นี่นะไม่ใช่ว่ามีมาก่อนนะ แต่ก่อนนั้นไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีแหละ เพิ่งมีเนี่ยบทสวดเนี่ยทำวัดเช้าทำวัดเย็นที่เราใช้กันอยู่นี่นี่คือผลงานการฟื้นฟูพุทธศาสนา จัดให้เป็นกิจประจำ แล้วก็เปรียบให้เห็นว่าเราอยู่กับพระพุทธเจ้า วันวันหนึ่งอย่างน้อยที่สุดก็ให้ได้เข้าเฝ้าไม่เช้าก็เย็นนะ ท่านก็สอนให้ให้เข้าเฝ้าเช้าเย็นนั่นแหละแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดไม่ได้เช้าก็ได้เย็น แม้แต่ยุคสมัยของครูบาอาจารย์ ที่ท่านบอกท่านปฏิบัติตาม พระประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเช่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านปรารภถึงประจำว่าที่เราทำเนี่ยทำตามที่พระจอมเกล้าท่านพาทำไม่ได้ทำวัดทุกวันรวมกันแต่ว่าเจ็ดวันครั้งหนึ่งห้าวันครั้งหนึ่ง มารวมกันนะนอกนั้นก็ให้ทำเป็นส่วนตัว ท่านถือปฏิบัติอย่างนี้ ฉะนั้นเราอยู่ร่วมกันนี่ ไม่ว่าโยมไม่ว่าพระเหมือนคนที่อยู่ในวัดเหมือนกันนี่ บอกว่าอยู่วัด แต่ทำวัดสวดมนต์ไม่เป็น มันอยู่ยังไงล่ะอยู่เหมือนหมูเหมือนหมานี่นะพูดหนักไปหน่อยนะอยู่เหมือนหมูเหมือนหมาทำวัดเช้าทำวัดเย็นไม่สนใจไม่ใส่ใจ นะแล้วมันจะเอาบุญตรงไหนทีนี้ นั่น ลักษณะอย่างนี้อันนั้นท่านจึงว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าวัดนั้นได้อาศัยเรา วัดนั้นเจริญนะแต่ถ้าเราอยู่เพียงเพื่ออาศัยวัดวัดวัดนั้นมีแต่เสื่อม อยู่บ้านก็เหมือนกันนะเราอาศัยบ้านไหนอยู่อยู่อาศัยอยู่เฉยๆบ้านนั้นนะมีแต่เสื่อมบริษัทนั้นเสื่อม โรงงานนั้นเสื่อม แต่ถ้าอยู่แล้วให้บ้านนั้นได้อาศัยให้โรงงานได้อาศัยให้บริษัทนั้นได้อาศัยเรานะ บริษัทนั้นบ้านนั้นเจริญนั่นนี่ น่าคิดนะ ฉะนั้นญาติโยมมีหิ้งพระอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมเข้าเฝ้าพุทธเจ้าเช้าเย็น ขอขมาลาโทษพุทธเจ้าว่าเราวันหนึ่งวันหนึ่งเราคิดดีเท่าไหร่คิดไม่ดีเท่าไหร่พูดดีทำดี พูดไม่ดีทำไม่ดีเท่าไหร่นะ เราปฏิญญาณแล้วเราทำได้ก็ดีไปถ้าทำไม่ได้ก็ ตั้งใจใหม่ก็มาขอขมา พระพุทธเจ้า ก็คือผู้ที่เราปฏิญญาณนั่นแหละ เราปฏิญญาณกับพระพุทธเจ้าก็ต้องขอขมาพระพุทธเจ้า ปฏิญาณต่อพระพุทธเจ้าแต่ไปขอขมาคนอื่นมันก็ไม่ถูกอีกเลย เพราะว่าเราทำผิดกับท่านก็ต้องไปขอขมาคนนั้น ทำผิดคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ต้องไปขอขมา พระพุทธเจ้าหรือสิ่งใดที่เรายกขึ้นมาเป็นรูปเปรียบ เป็นตัวแทน ก็ขอขมานั้นทุกวันทุกวันจะตั้งใจ จะระมัดระวังไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกไม่ให้เป็นอีก ตั้งใจอย่างนี้ตั้งใจทุกวันทุกวันนั่นแหละเป็นที่เรียกว่ากิจวัตร เป็นสิ่งที่ดีนะ ไม่ใช่ว่าฮือฮากันแค่วันสองวัน แล้วก็หายไปฮือฮาสั้นสองวันก็หายไป มันเขาเรียกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่กิจวัตร แล้วแต่อยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ ต้องทำให้เป็นกิจประจำท่านจึงกล่าวว่าอย่าให้กิจอื่นทำลายกิจประจำนี่สำคัญนะ ก็ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยม ที่ตั้งใจมาเอาบุญ นะ เอาบุญก็ได้บุญนะตั้งใจมาเอาบุญ ก็ อนุโมทนาสาธุการ รวยๆทุกคนนะ รวยบุญ รวย ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรน